จะต้องวางก่อนใช่ไหมั
สวัสดีคร บสวัสดีครับท่านผู้ชม
ไปก่อนครับ
เดี๋ยววันนี้ จะให้ดูอะไรนี่ครับ วาล์วปิดน้ำไม่อยู่น้ำมันไหลตลอด เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการซ่อมวาล์วนะครับ ว่าจะซ่อมแบบไหนวิธีใด มันถึงจะปิดอยู่ครับก่อนอื่นเราก็ต้องนี่เลย เตรียมกุญแจมาก่อนเลย กุญแจมาเลย หมุนหมุน หมุนออกมา นี่ ลองบิดดู ลองบิดดูนิดนึง มาหากุญแจแป๊บตัวเล็กๆอยู่ไหนมาให้หน่อย กุญแจแป๊บตัวเล็กๆเนี่ย ที่มึงขันอยู่เนี่ย
โอเค
นี่ครับเดี๋ยวจะลองบิดดู อันไง นั่นไงท่านผู้ชม มันปิดได้ มันอยู่ที่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะบากร่องตัวนี้หน่อยนึงนะครับ เนี่ยบากร่องนิดเดียว ด้วย นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ไม่เลยเราปาดเข้าไปแล้ว นี่ครับเป็นร่องแล้วเดี๋ยวเราจะลองใส่เข้าไปนะครับ ลองใส่ให้ลองใส่เข้าไปแล้วเราลองเปิดปิดดู ว่ามันจะอยู่ไหม ก๊อกน้ำก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก๊อกน้ำที่เราใช้อยู่ในบ้าน ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ช่างเล็กก็สามารถซ่อมได้เช่นกันครับ อืม ลองเปิดดูนะครับ เมื่อกี้ปิดไม่อยู่ใช่ไหมครับตอนแรกตอนต้นคลิปอ่ะ ตอนนี้เราจะลองปิด ปิดดู เปิดอีกที แล้วปิดดู เปิดอีกที ปิดดู ดีขึ้นครับเดี๋ยวเราจะ เอาร่องออกอีก เมื่อกี้เราเอาร่องออกข้างเดียว ทีนี้เราจะเอาร่องออกสองข้าง ร่องตรงนี้ ไม่เลื่อยถูเลยครับ รับรองออกแน่นอน ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับการถูเนี่ย ระวังโดนมือตัวเองนะครับ อันนี้มันเป็นมีเนียมนะครับมันมันมันไม่เหนียวหรอกไม่ใช่เหล็ก เราจะเอาใบเลื่อยก็ได้หรือ กระดาษทรายก็ได้นะครับ เมื่อกี้มันอยู่ทางนี้ นี่ครับ เดี๋ยวลองเปิดดู เราปิดดู ดีขึ้นเยอะเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ เปิด น้ำหมดแล้วครับ ปิด นี่ครับท่านผู้ชม เราจะลองเปิดน้ำดูนะครับ เราเราทำแล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราปากร่องสองข้างตรงข้ามกัน เปิดโอ้โหแรงมากครับ น้ำแรงมากครับ ปิด อยู่ไหม
ปิด
ปรากฏว่าตอนนี้น้ำได้หยุดเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ไหลสักแอะเลยครับใช้ได้ครับวิธีซ่อมวาล์วครับ ก็ถ้าคลิปนี้ ถูกใจท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งครับ เป็นการซ่อมวาล์วหรือว่าซ่อมก๊อกน้ำนะครับที่เปิดเปิดปิดแล้วมันหยดอยู่ตลอด นี่ครับ ผมจะลองปิดดูนะครับ ใส่แล้วเข้าไปเลย เพราะเราทำการซ่อม ดี ไอ วาย แก้ไขเรียบร้อยแล้ว นี่เข้าไป จบ เสร็จ จบงานครับ เปิด ปิด สำเร็จเสร็จงานครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ จุงกะสวัสดีครับผม